สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่วยการเรียนที่ 9 นะคะ เรื่องของที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ สำหรับที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ความหมายของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ก็คือสินทรัพย์ที่มีตัวตนนะคะ ซึ่งเข้าเงื่อนไขทุกข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ มีไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในการผลิตในการจำหน่ายสินค้าหรือให้บริการเพื่อให้เช่าหรือนะคะเพื่อใช้ในการบริหารงาน และนะคะคาดว่าจะใช้ประโยชน์มากกว่า 1 รอบระยะเวลารายงาน ดังนั้นนะคะจากความหมายข้างต้นนะคะก็คือที่ดินอาคารนะคะและอุปกรณ์จึงมีลักษณะที่สำคัญดังนี้นะคะก็คือ เป็นสินทรัพย์ที่มีตัวตนจับต้องได้มีไว้เพื่อใช้งานหรือใช้ประโยชน์ในการดำเนินงานตามปกติของธุรกิจ 3 นะคะอายุใช้งานนะคะหรือใช้ประโยชน์ได้มากกว่า 1 ปีนะคะ การรับรู้รายการที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะกิจการจะต้องรับรู้ต้นทุนของรายการที่ดินอาคารและอุปกรณ์เป็นสินทรัพย์ ก็ต่อเมื่อนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขนะคะทุกข้อดังต่อไปนี้ 1 นะคะก็คือ มีความเป็นไปได้ค่อนข้างแน่ที่กิจการจะได้รับประโยชน์เชิงเศรษฐกิจ ในอนาคตจากรายการนั้น 2 นะคะกิจการสามารถวัดมูลค่าต้นทุนของรายการนั้นได้อย่างน่าเชื่อถือนะคะ สำหรับนะคะ การจำแนกนะคะประเภทที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะสามารถจำแนกลักษณะการใช้งานได้2ประเภทนะคะก็คือประเภทที่1ที่ดินอาคารและอุปกรณ์มีอายุการใช้งานไม่จำกัด และ2นะคะที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ที่มีอยู่นะคะ สามารถใช้งานได้อย่างจำกัดเนาะถ้าโดยส่วนใหญ่ถ้าใช้งานไม่ได้จำกัดก็จะเป็น ที่ดินนะคะแต่ถ้าเป็นอาคารอุปกรณ์เนี่ยก็คือจะมีการจำกัดว่ามีอายุการใช้งาน มากเท่าไหร่อาจจะ5ปี10ปี15หรือ20ปีแบบนี้นะคะ และทีนี้นะคะการวัดมูลค่าเริ่มแรกของที่ดินอาคารและอุปกรณ์กิจการนะคะต้องวัดมูลค่าเริ่มแรกของรายการที่ดินอาคารและอุปกรณ์โดยใช้ราคาทุนส่วนประกอบของราคาทุนนะคะก็จะประกอบด้วย1นะคะราคาซื้อรวมค่าอากรขาเข้าและภาษีซื้อที่เรียกคืนไม่ได้นะคะ และ ราคาซื้อจะต้องหักส่วนลดการค้าและจำนวนที่ได้รับคืนจากผู้ขาย 2นะคะต้นทุนนะคะ ทางตรงอื่นๆที่สามารถนะคะ เกี่ยวข้องกับการได้สินทรัพย์มาเพื่อให้สินทรัพย์นั้นอยู่ในสถานที่นะคะและสภาพที่พร้อมใช้งาน 3 นะคะต้นทุนในการรื้อถอนขนไปทิ้งการบูรณะสถานที่ ตั้งหลักจากการเลิกใช้สินทรัพย์นั้นแล้วนะคะ อันเกิดมาจากนะคะภาระผูกพันเมื่อกิจการได้สินทรัพย์นั้นมานะคะ การวัดมูลค่าเริ่มแรกของที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ซึ่งได้การได้มาซึ่งที่ดินอาคารและอุปกรณ์ก็อาจจะมีหลายวิธีเช่นนะคะได้มาโดยซื้อเป็นเงินสดซื้อเป็นเงินเชื่อซื้อด้วยวิธีผ่อนชำระนะคะซื้อรวมกันหลายชนิด สร้างขึ้นเองการแลกเปลี่ยนนะคะการบริจาคและการค้นพบ สินทรัพย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแค่เนื้อหาส่วนของเนื้อหานะคะส่วนในการคำนวณก็จะมีอยู่ในแบบฝึกหัดนะคะ ที่เราจะได้เรียนกันในคลิปวิดีโอถัดไปเนาะนะคะอาจารย์ขอสรุปเนื้อหาในส่วนที่เป็นเนื้อหาของที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะก็คือเป็นสินทรัพย์ที่กิจการมีไว้เพื่อใช้ผลิตสินค้าและการบริการตามปกติของการดำเนินธุรกิจ ซึ่งจะต้องบันทึกบัญชีด้วยราคาทุนณวันที่ได้สินทรัพย์นั้นมาประกอบด้วยราคาซื้อรวมภาษีนำเข้าภาษีอื่นๆนะคะเกี่ยวกับการซื้อนะคะค่าใช้จ่ายทางตรงต่างๆที่ทำให้สินทรัพย์อยู่ในสภาพที่ ใช้งานได้และทีนี้นะคะดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นจากการกู้ยืมเงินเพื่อสินทรัพย์ถ้าดอกเบี้ยจ่ายนะคะนั้นจะเกิดในระหว่างที่การจัดหาสินทรัพย์ยังไม่แล้วเสร็จให้บันทึกบัญชีเป็นต้นทุนของสินทรัพย์และดอกเบี้ยจ่ายที่เกิดขึ้นภายหลังที่ได้จากมาจากสินทรัพย์ให้ถือบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับเรื่องของที่ดินอาคารและอุปกรณ์ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอการคำนวณถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ